แต่พี่ภาคคนเดียวใช่ปะ
พี่พุกถามแบบถามให้หนูตอบได้นะ
พร้อมนะไปแล้วนะ5 4 3 2
อย่าเพิ่ง
ยังไงอ่ะ
เหลืออีกไมค์นึง
ภาคค่ะได้เริ่มบวงสรวงงานแถลงข่าว ZOOM Dara Award ค่ะยังไงครับ
ปีนี้ก็จัดใหญ่นิดนึงค่ะเพราะปีที่แล้วจัดแบบออนไลน์ไปแล้วก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดี ปีนี้ก็เลยจัดงานใหญ่ส่งท้ายปีวงการบันเทิงไปเลย
ความยิ่งใหญ่ในปีนี้มันพิเศษกว่าปีที่ผ่านมายังไงบ้างครับ
ก็คือปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้รับกระแสตอบรับจากน้องๆดีมาก ในเรื่องของการโหวตแล้วก็ในเรื่องของน้องๆศิลปินนักแสดงในวงการบันเทิงที่ welcome เราเป็นอย่างดี เราเป็นสื่อใหม่แล้วก็เราถูกต้อนรับขนาดนี้แล้วก็อยากจะจัดงานตอบแทนน้องๆแฟนคลับ แล้วก็น้องๆศิลปินนักแสดงทุกคนนะ
แอบกดดันไหมครับ
ไม่กดดันเลย
วันนี้เชิญน้องๆมาหลายคนเลย
ใช่ครับ
ความรู้สึกหน่อยครับวันนี้เป็นมาร่วมงานยังไงบ้างครับน้อง
ทอมมี่ครับ
น้องทอมมี่
ก็รู้สึกดีครับขอบคุณมากนะครับที่แบบว่าชวนมาในวันนี้ฮะก็
เป็นผู้เข้าชิงด้วย
อะไรนะครับ
เป็นผู้เข้าชิงด้วย
ใช่ครับใช่ฮะ
น้องเปรมน้องเปรม
ครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติครับผมที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของซูมดาราครับผมใช่
เข้าชิงด้วยไหม
ไม่มีไหมฮะมีครับผม
วันจริงไปร่วมงานไหมลูก
ไปครับไป
ไปด้วยเอามาถึงคู่ของโปสการ์ดแล้วก็คู่ของคอปเตอร์ครับ
โทษนะครับ
พูดกัน ครับก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากฮะแล้วก็เป็นสิริมงคลมากใช่ที่ได้มาบวงสรวงวันนี้ครับ
ครับผมก็ดีใจมากครับที่ทางซูมดาราเชิญมานะครับ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันวันงานนะครับ
ก้าวหน้า วันงานจะได้ไปเจอแฟนไหม
เราช่วยถือ
ถือให้ โอเคครับ ก็วันงานได้ไปเจอแน่นอนครับส่วนวันนี้รู้สึก เป็นมงคลกับชีวิตมากครับ ก็ได้เหมือนได้
เป็นงานบุญเหรอ
เหมือนได้มาไหว้ครูครับผมเพราะว่าพวกเราก็ทำงานในวงการศิลปะ ก็ดีใจที่ได้มาไหว้ครูครับผม
พี่ซีครับเป็นไงบ้าง
ครับก็ รู้สึกเป็นเกียรติมากครับ เพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกที่มาบวงสรวงพวกงานแบบ Zoom Award อะไรเงี้ย ขอบคุณมากที่เชิญมา
จะได้ไปร่วมงานวัน
ไปครับไปครับไปครับ
สาวๆบ้างค่ะ อริยสุภเลิก ขอบิ๊กแกรน
ค่ะก็วันนี้นะคะรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากรู้สึก เหมือนได้รับความเป็นสิริมงคลด้วยเนาะขอด้วย <laughs> แล้วก็ขอบคุณพี่ภาคค่ะที่เชิญมางานบวงสรวง แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ภาคด้วยนะคะ
หัวหน้า
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะก็รู้สึกดีใจค่ะก็เป็นครั้งแรกเหมือนของโบนัสเหมือนกันที่ได้มางานบวงสรวงนะคะก็รู้สึกได้ความโชคดีให้กับตัวเองด้วยค่ะแล้วโบนัสกับพี่โกโก้ก็ได้เข้าชิงรางวัลด้วยค่ะก็ฝากติดตามแล้วก็เจอกันวันที่งานค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะพี่ภาคที่เชิญมาร่วมงานในครั้งนี้ค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นและดีใจมากค่ะก็ได้รับความเป็นสิริมงคลเข้าตัวเหมือนกันค่ะ
ค่ะก็รู้สึกยินดีนะคะที่ได้รับเชิญจากพี่ภาคให้มาในงานบวงสรวงวันนี้ค่ะก็รู้สึกยินดีและดีใจค่ะขอบคุณนะคะ จ้ะ
มาเจอกันวันงานค่ะ
ฝากเชิญชวนแฟนๆหน่อยการช่องทางการร่วมโหวต วันงานมีอะไรให้แฟนๆได้ ตื่นตาตื่นใจใน ดารา
Mock up mock up
ให้แฟนได้ร่วมโหวตช่องทางไหนได้บ้าง ฝาก
อ๋อค่ะ <laughs> ก็วันงานนะครับวันที่ 28 พฤศจิกายนนะครับก็จัดขึ้นที่โรงละครแห่งชาตินะครับตอนนี้ก็เดินทางโหวตมาเกินครึ่งทางและเหลืออีกประมาณ 1 อาทิตย์นะครับสำหรับน้องๆในทั้ง 16 สาขานะครับใคร ก็สามารถโหวตได้ทั่วโลกเลยไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์นะครับหรือว่า SMS ที่แจ้งไว้ด้านหน้าเพจแล้วก็ Twitter นะครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หนูจะแยกสัม ใครจะสับรวม ใครจะจิ้มเดี่ยวไหมครับ